วาสนาต่อกันนะครับ พบเจอกันมีวาสนาต่อกัน เราก็รักใคร่สามัคคีกลมเกลียวกันนะครับ มีสิ่งใดเราก็แบ่งปันให้กันนะครับ มีเรื่องราวดีๆ เราก็พูดคุยทักทายนะครับ ก็วันนี้ศิษย์นะครับ หลายท่านก็ร่วมถวายผลไม้บูชาพระจันทร์นะครับ ถวายน้ำดื่มถวายเทียนเพื่อให้เกิดแสงสว่างโชติช่วงแจ่มใสนะครับ ก็เราก็มาร่วมจุดเทียนนะครับ เพื่อให้สติปัญญาของเราเฉลียวฉลาดเพื่อให้เราผ่านเรื่องราวในชีวิตได้อย่างเข้มแข็งนะครับ เพราะว่าชีวิตนี่ต้องพบเจอผู้คนหลากหลายนะครับ ด้วยหัวใจที่เข้มแข็งก็จะทำให้เราสามารถขับเคลื่อนชีวิตของเราไปในจุดที่เราปรารถนาได้นะครับ หลายคนก็ยังไม่เข้าใจนะครับว่า เอ๊ะทำไมพวกเราสายมูถึงมีมีชีวิตที่รุ่งเรืองดีจังเลยนะครับ สาเหตุหลักๆก็คือเราตัดเรื่องของความไม่เข้าใจชีวิตออกไปนะครับ พอเราสายมูเราเชื่อว่าเดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะดลบันดาลประทานพรให้กับเรา ในที่สุดก็จะทำให้เราผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆไปได้ แต่คนที่เขาไม่มีหลักให้ยึดถือนะครับ เขาก็จมอยู่กับปัญหาไม่มีแนวทางแก้ไข สุดท้ายก็หาทางออกที่ผิดพลาด อาจจะต้องอาจจะไปเบียดเบียนคนอื่น อาจจะอะไรลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ทำให้ชีวิตของเขาแตกต่างจากพวกเรานะครับ ที่เป็นลูกหลานของตำหนักเซียน สิบสอง องค์เทพนะครับ เรามีหลักยึดเรามีหลักชัย เรามีครูบาอาจารย์ที่คอยสั่งสอนให้ความรู้นะครับทำให้ชีวิตเราสามารถขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้อย่างทรงพลังนะครับ ทรงพลัง อ่า วันนี้นะครับเราก็มาขอพรพระจันทร์ด้วยกันนะครับ เราก็มาขอพรพระจันทร์ด้วยกันนะใครจะอธิษฐานอะไรก็เตรียมคำอธิษฐานไว้ได้เลยนะครับ ใครจะอธิษฐานอะไรเตรียมคำอธิษฐานไว้ได้เลย วันนี้เรามาอธิษฐานขอพรพระจันทร์ด้วยกัน เพื่อนำพาความสว่างไสวความงดงามดุจแสงจันทร์นะครับ ที่ส่องทำให้โลกนี้สว่างไสวในตอนกลางคืนนะครับ เป็นหลักยินหยางนะครับ กลางวันก็เป็นแสงอาทิตย์ กลางคืนก็เป็นแสงจันทร์ทำให้โลกนี้น่าอยู่นะครับทำให้เรามองเห็นเส้นทางในตอนกลางคืนนะครับ ถ้าไม่มีพระจันทร์ก็มองไม่เห็นนะครับ ดังนั้นก็ วันนี้นะครับเราก็เลยมาไหว้ขอพรพระจันทร์เราก็เตรียมน้ำชาถวายนะครับพระแม่กวนอิมก็เป็นสัญลักษณ์แทนองค์พระจันทร์นะครับพระจันทร์ที่จะมาส่องทาง ให้โชติช่วงในวันนี้นั่นเองนะครับ สาธุบุญทุกท่านนะครับที่ร่วม ถวายกันในวันนี้นะครับ วันนี้ศิษยานุศิษย์นะครับหลายท่านนะครับก็ได้ร่วมบุญ ในงานบวงสรวงนะครับ วันนี้ก็เป็นวันพระเป็นวันลอยกระทงพระจันทร์เต็มดวงพระจันทร์ด้านหลังก็ขึ้นแล้วนะครับ เราก็จะทำพิธีบวงสรวงขอพรพระจันทร์นะครับวันนี้ ศิษย์ที่ได้ร่วมกันบริจาคร่วม ทำบุญ มากับตำหนักเซียนสิบสององค์เทพนะครับก็อาจารย์จุ้ยตำหนักเซียนอาจารย์ท็อปตำหนักเซียนอาจารย์อมรพันธ์ตำหนักเซียนอาจารย์ทับทิมตำหนักเซียนอาจารย์คงกฤษตำหนักเซียนอาจารย์นัทตำหนักเซียน ศิษย์พิมพ์ประพัฒสอนตำหนักเซียนอาจารย์อุ้ยระวิ ตำหนักเซียนอาจารย์ปฏิดาวุสเช่ตำหนักเซียน อาจารย์ภากรตำหนักเซียนศิษย์ บุญยวีตำหนักเซียนอาจารย์ยอดตำหนักเซียนศิษย์ฟ้าใสตำหนักเซียนและพ่อครูหาริเพชรลานพร้อมทั้งครอบครัวของพวกเราทุกผู้ทุกคนนะครับก็ ทำพิธีบวงสรวงไหว้ขอพรพระจันทร์นะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะแม่พระธรณีเจ้าเอ๋ยอยู่แล้วยัง อยู่แล้วเจ้าค่ะ เมื่อพระแม่ธรณีอยู่แล้ว ขอจงเปิดธรณีสาร เปิดทิศทั้งสี่ทิศ และแปดทิศ เพื่อให้ข้าพเจ้าพ่อครูหาริเพชรลาน สัมผัสได้ว่าเจ้าของสถานที่แห่งนี้ ปรารถนาสิ่งใดให้ข้าพเจ้าได้รู้ได้เห็นตามที่ศิษยานุศิษย์ได้มอบหมายให้ข้าพเจ้าพ่อครูหาริเพชรลานมาเป็นเจ้าพิธีในวันนี้ ข้าพเจ้าจะได้ทำพิธีได้ถูกต้องเพื่อความสุขเพื่อความเจริญด้วยเถิด ก็ จุดเทียนนะครับ จุดธูป เพื่อบูชา ขอพร ขอความสุขความเจริญ นะครับ ให้กับศิษยานุศิษย์ ทุกท่าน นะครับ และรวมถึงศิษย์ตำหนักเซียน สิบสอง องค์เทพทุกท่านนะครับ ให้มีความสุข ให้มีความเจริญ 快乐发财，身体健康，生意兴隆，万事如意，和谐平安 ฟ้าศักดิ์สิทธิ์ ดินศักดิ์สิทธิ์ บารมีครูศักดิ์สิทธิ์ ขอองค์เทพไทยเสียงเล่ากรุงพระโพธิสัตว์กวนอิม ลือตงปิงหน้าใช่หัว หั่นเจิงจือเช่าคุกกูเตียวก๋วยเล่า ที่ก๋วยลีหอเซนโกหั่งเจิงลีซัมงวนไต่ปุยกิวโคกิวลัง พ่อปู่ชีวกโกบารพัฒจงบันดาลอิทธิฤทธิ์ เพื่อประสิทธิ์ประสาทพรให้กับศิษยานุศิษย์ตำหนักเซียน สิบสอง องค์เทพ ให้มีตาทิพย์ ให้มีหูทิพย์ ให้มีปากทิพย์ ให้มีหัวใจอันเป็นทิพย์ พบเจอสิ่งดีๆ พบเจอเรื่องราวต่างๆที่ดีๆ พุทธังบังข้างซ้าย ธัมมังบังข้างขวา สังฆังบังกายา อรหันต์บังเกสา อรหังพุทโธธัมโมสังโฆนะโมพุทธายะ นะมะพะทะมะอะอุนะชาลิติ อิสวาสุสาธุสาธุสาธุ ขอคุณพระศรีรัตนตรัย องค์เทพทั้ง สิบสอง พระองค์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พ่อครูเคารพสักการะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ศิษยานุศิษย์เคารพสักการะบารมีพระจันทร์ และองค์เทพเทวาทุกท่าน โปรดช่วยดลบันดาลประทานพร ให้พ่อครูและศิษยานุศิษย์ทุกท่าน จงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาดเดินทางไปไหนใกล้ไกล พบเจอกัลยาณมิตรที่ดีส่งเสริม ร่ำรวยเงินทอง เฮงๆรวยๆทั่วทั่วทุกตัวคนด้วยเทอญ สาธุ พุทโธสัพพัญญุตายาโน ธัมโมโลกุตโรวโร สังโฆมัคคะภรัตโถอะอิเจตังรัตนตยังเอตัสสะอานุภาเวนะ สัพพทุกขาอุปัตถวาอันตรายาจานัสสันตุสัพพโสถีภวันตุเต แสงเทียนที่พ่อครูได้จุดขึ้นนี้ ขอแสงบารมีจงบังเกิดขึ้น ฉับพลันในสถานที่แห่งนี้ด้วยแสนยานุภาพแห่งความศักดิ์สิทธิ์ แห่งเทพเทวาแห่งองค์จันทราเจ้า ได้จุดธูปไหว้ฟ้าดินไหว้ชั้นฟ้าไหว้ชั้นดินชั้นบาดาลและไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกท่านทุกพระองค์แล้วขอท่านจงเสด็จมาณสถานที่แห่งนี้ด้วยเถิด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธบูชามหาเตชะวันโตธัมมบูชามหาเตชะปัญโยสังฆบูชามหาโภควโหติโรปนาถังอภิปูชยามะอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ อุกาสวันทามิพันเตสัพพังอปปราทังขมัทเมพันเตมะยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตพังสามินากตังปุญญังไมหังทาตพังสาธุอนุโมทนากายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสามข้าพเจ้าพ่อครูหาริภาพพิธีขอนบน้อมนมัสการแด่องค์จันทราเจ้าและเทพเทวาทุกพระองค์ในวันนี้ซึ่งเป็นวันอันเป็นมงคลเป็นวันพระเป็นวันลอยกระทงเป็นวันพระจันทร์เต็มดวงคณะเจ้าภาพได้มากล่าวคำขอขมาแด่ครูบาอาจารย์คุณครูรักคุณครูจำคุณครูพร่ำคุณครูสอนคุณครูที่ร่ำเรียนมาขออัญเชิญเทพไทยเทวาอารักษ์พระสยามเทวาธิราชทุกพระองค์สิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาลแม่พระธรณีแม่พระคงคาแม่พระเพลิงแม่พระพายนางกวักแม่โพธิ์ศพนาเขาพระเมรุมาศทุกพระองค์เจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขาห้วยหนองคลองเบิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์บูชาในวันนี้ข้าพเจ้านำมากราบไหว้บวงสรวงขอได้โปรดเสด็จมาอวยพรแก่ข้าพเจ้าและศิษยานุศิษย์ ที่ได้ร่วมบุญในวันนี้และศิษยานุศิษย์ทุกท่านที่เป็นศิษย์ของข้าพเจ้าให้มีความสุขความเจริญคิดนึกสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาประกอบกิจการงานใดให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามีโชคมีลาภมียศถาบรรดาศักดิ์ผู้คนต่างสรรเสริญด้วยเถิด สาธุสรัชชังสะเสนังสะพันธุงนรินทัง ปริตตา นุภาโว สทารกตูติปริตวานะเมตัง สะเมตาพพันตา อาวิคิตะจิตตาปริตังพนันตุสักเขกาเมจารุเป กิริสิขารตเต จันตลิเขวิมาเน ทีเประเถจะกาเมตรุวนาคาเนเคหะวัตถุมหิเขเตภุมมาจยันตุเทวาชลกาลวิสเม ยะฆะคันธพนาคา ทิฏฐันตา สันติเกยัง มุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมพทันตา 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 ขอเทพเทวดา ขอองค์จันทราเจ้า ในรอบจักรวาลทั้งหลาย จงมาประชุมกัน ณ ตำหนักเซียนสิบสององค์เทพอันเป็นมงคล แห่งนี้ด้วยเถิด อาราธนาพุทธคุณสู่เสียงกล่าว พุทธเจ้าธรรมเจ้าทั่วทิศา สังฆเจ้าคู่แผ่นดินทั่วภาสุธา คุณบิดรมารดา ดุจฟ้าดิน กราบคุณครูอาจารย์ที่เคารพให้เจนจบทุกศาสตร์เป็นนิจศีล พระฤาษีนารอดคู่แผ่นดิน พระฤาษีนาลัยผู้ไกลมาร พระฤาษีตาวัวผู้เรืองฤทธิ์ พระฤาษีตาไฟคิดเป็นแก่นสาร พระฤาษีปลายโกฏผู้บันดาล กัสสปะไพรภพพานเป็นมงคล พระฤาษีทัดมงคลผู้เรืองเดช อีกพระเพชรฉลูกันบันดาลผล ขอพระแม่ธรณีบันดาลดล แม่คงคาดุจหาฝน กำจัดมาร พระเพลิงพายพระอิศวรเป็นเจ้าฟ้า ขอจงมาร่วมอวยพร แก่ลูกหลาน สิบสองเทพร้อยแปดฤาษีดลบันดาล องค์พระจันทร์ปราสาทพระพรชัยในบัดดล อิติปิโสภควาข้าขอไหว้ ขอเทิดไทยพุทธเจ้าเหนือเส้นผม บรรจงกราบเบื้องหน้า มหาพรหม อัญเชิญลงมาประทับเบื้องบ่าซ้าย ขออัญเชิญองค์นารายณ์ที่บ่าขวา แม่คงคาเป็นน้ำไหล ช่วยค้าขาย เชิญพระพายเป็นลมปากไม่เว้นไว้ องค์นาคใส มาเป็นสร้อยสังวานขออัญเชิญพระกันที่หานกล้า มาประทับหัวใจข้าให้กล้าหาญ กระทำการสิ่งใดไรหมู่มารมาแผ่วพานในคลาดแคล้วให้ปลอดภัย ขอให้ศิษย์เชี่ยวชาญมนต์คาถา ทั้งมนตราอาคมสิ้นสงสัย เป็นศักดิ์เป็นสีสิทธิเดโชชัย อักขระใดใดให้เชี่ยวชาญขอทุกพรพระเวทสโมสร ประสิทธิ์ประสาทอวยพรให้กล่าวขาน ให้ชื่อเสียงดังก้อง ชั่วกาลนานสิทธิสัพพาสุขังภวันตุเม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมจันทราสสิปภานะมหา นะโมไทยอินผู้ศักดิ์มหศักดิ์ขอบารมีแห่งองค์จันทราเทพจันทราเทวีได้โปรดดลบันดาลประทานความสงบร่มเย็นความรักที่มั่นคงความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์แก่ข้าพเจ้าและครอบครัวด้วยเถิดข้าพเจ้าขอนอบน้อมบูชาพระจันทร์ผู้ทรงรัศมีงามดั่งแก้วมณีผู้เป็นพลังแห่งความอ่อนโยนเมตตาเสน่หาและความสำเร็จ ข้าพเจ้าขอกราบพระจันทร์ผู้เรืองรองโปรดเมตตาประทานพร ประทานแสงสว่างให้แก่ชีวิตของข้าพเจ้า ขอให้พลังจันทร์ในค่ำคืนนี้ชำระล้างพลังลบทั้งหลายให้หมดสิ้นไปจากใจและชีวิตของข้าพเจ้าข้าพเจ้าขออัญเชิญพลังแห่งพระจันทร์และเทพเทวาผู้พิทักษ์แห่งแสงจันทร์โปรดเปิดเส้นทางแห่งโชคลาภขอให้ลูกสมปรารถนา การงานมั่นคงเจริญก้าวหน้า การเงินร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี มีโชคมีลาภ มีคนเมตตาอุปถัมภ์ บริวารรักและสามัคคีกัน ข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลแด่ท่าน ขอให้ลูกและครอบครัวเจริญศรี สวัสดีมีชัยด้วยเถิด กล่าวคำถวายเครื่องสังเวยด้วยกันนะครับ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโม เมชยะ มังคลัง งานบวงสรวง ไหว้ขอพรพระจันทร์และองค์เทพเทวาทุกพระองค์ สักการะวันทนัง สูปะพยัญชนะ สัมปันนัง โภชนานัง สาลีนัง สปริวารัง อุทกังวรัง อาคัจฉันตุ ปริพุนชันตุ สัพพทา หิตายะ สุขายะ สันติเทวา มหิทธิกา เตปิตุมเห อนุรักขันตุ อโรคเยนะ สุเขนะจะ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอกราบไหว้บูชา องค์เทพเทวา องค์พระจันทรา ทุกท่านที่มา จากการอัญเชิญ ลูกได้จัดสรร พากันสรรเสริญ ท่านผู้เจริญ ด้วยบารมี ตั้งจิตคิดมุ่ง งานบวงสรวง องค์จันทราครั้งนี้ จงอย่ารอช้า เร่งให้เกิดผล เครื่องไหว้หลากหลายตั้งวางมากมายผู้ข้าพเจ้าน้อมเกล้าถวายขาดตกสิ่งใด ขออภัยทั่วกัน ข้าพเจ้าทั้งหลายเต็มใจจัดสรร ถวายเทพเทวันทุกท่านที่มา มีทั้งบายสี ดอกไม้ธูปเทียนผลไม้นานา มาถวายแด่ท่านขอเชิญท่านมา รับฉันเครื่องสังเวยของลูกหลานที่ได้จัดเตรียมไว้ณสถานที่แห่งนี้ด้วยเถิดสาธุ ก็เราได้เตรียมกระทงนะครับ เราก็จะ ถวายกระทงบูชาพระแม่คงคานะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมวันนี้เป็นวันอันมงคลตรงกับวันลอยกระทง ข้าพเจ้ามีจิตอันบริสุทธิ์ขอประกาศองค์การบวงสรวงบูชานอบน้อมต่อพระแม่คงคาเทวีผู้เป็นมารดาแห่งสายน้ำผู้หล่อเลี้ยงสรรพชีวิตทั่วพิภพประทานความอุดมสมบูรณ์ดับความร้อนแห่งโลกาข้าพเจ้าได้นำกระทงมาทำพิธีเพื่อที่จะได้นำไปลอยเคราะห์ลอยโศกสรรพทุกข์สรรพโศกสรรพโรคสรรพภัยของข้าพเจ้าและลูกหลานพร้อมศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย ไปกับสายน้ำพร้อมได้เตรียมเครื่องสักการะทั้งหลายด้วยจิตบูชาแห่งพระแม่คงคาผู้ทรงพระคุณอนันต์ขอพระแม่เสด็จมาประทับรับ เครื่องครับกระทงสักการะณที่แห่งนี้โอมศรีคงคาเทวีนมัสการามิโอมคงคามาตาปริตตายะมเห โอมคงคาสุทธิสันติปรมาโอมนะโมภควติคงคาเทวีขอพระแม่คงคาเทวีทรงโปรดเมตตาประทานพรความชุ่มเย็นเป็นสุขเพิ่มพูนโชคลาภธัญญาหารความอุดมสมบูรณ์ให้แก่หมู่ข้าพเจ้าและศิษยานุศิษย์ทุกท่านให้อยู่เย็นเป็นสุขด้วยเดชบารมีแห่งพระแม่คงคาด้วยเถินสาธุ ใครปรารถนาสิ่งใดอธิษฐานขอได้เลยนะครับตอนนี้